Doom The Dark Age สเปคขั้นไหนถึงจะเล่นได้ วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมปอ iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาแนะนำเกมที่เพิ่งออกมาใหม่ เรียกได้ว่าเป็นเกมอมตะนะ เราเล่นตั้งแต่แบบโอ้โหสมัยระบบแบบระบบ Windows เก้าสิบแปด ไอ ดี เค เอฟ เอ ไอ ดี แอล ดี ทะลุกำแพง สมัยก่อนนี่เป็น Doom ภาค สอง นะครับ Doom หนึ่ง Doom สอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้ Doom The Dark Age เท่าที่ผมดูgameplay เท่าที่ผมดูอะไรต่างๆนานาผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ มันมี gameplay ที่สนุกขึ้นดูจาก gameplay ได้นะครับดังนั้นเนี่ย Doom The Dark Age เนี่ยถือเป็นภาคล่าสุดของแฟรนไชส์ Doom นะที่เปิดตัวในงาน Xbox Game Showcase ในปี สองพันยี่สิบสี่ และบน พี เอส ไฟว์ ด้วย และเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองครับเป็นการลงใน พี ซี นี่แหละ โชว์ในคอมพิวเตอร์แบบเต็มที่เลยสำหรับ Doom The Dark Age ตรงนี้นะครับ โดยเป็นภาคย้อนอดีตที่เล่าเรื่องราวของ Doom Slayer นะครับก่อนเหตุการณ์ใน Doom สองพันสิบหก และ Doom Eternal นะครับคือไอ้พวกเกมสองเกมนั้นยังไม่สุดเท่าไหร่ แต่ว่ามีการเล่าเรื่อง ซึ่งมีการเปลี่ยนแนวทางจากไซไฟล้ำยุคไปสู่ธีมแฟนตาซีมืดแบบยุคกลาง Dark Fantasy Medieval ในภาคนี้เกมจะพาผู้เล่นไปย้อนกลับไปสู่ในยุคโบราณของ Doom Slayer ก่อนที่เขาจะกลายเป็นนักล่าปีศาจยุคไซไฟครับ โดยเนื้อเรื่องนี้จะเกี่ยวกับต้นกำเนิดของ Doom Slayer ซึ่งในภาคนี้เขาไม่ใช่แค่ทหารธรรมดาครับ แต่เป็นอัศวินนักรบของอาณาจักรที่ต้องต่อสู้กับปีศาจจากนรกนั่นเองนะครับ คุณสามารถฉีกร่างศัตรูให้เป็นชิ้นๆด้วยนะครับด้วยปืนทำลายล้างอย่าง Super Shotgun นะครับพร้อมกับการใช้อาวุธที่บดขยี้กระดูกกระเดี่ยวนะครับใหม่ๆมากมายนะครับก็คือพูดง่ายๆคือมีอาวุธอะไรใหม่ๆมากมาย แล้วก็การทำลายล้าง gameplay เนี่ยสมจริงมากขึ้นนะครับมีโล่อย่าง Shield Saw นะครับที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับมีการเพิ่มมิติของเกมนะครับทำให้การเล่นเกมนั้นมีความหลากหลายมากขึ้น แต่ยังคงแบบดิบเถื่อนรวดเร็วนะครับตามสไตล์ Doom เนี่ยยังคงอยู่ครบถ้วนนั่นเองดังนั้นเนี่ยไปหาเล่นกันซะผมเล่นแป๊บนึงผมยังชอบเลยเดี๋ยวผมเสร็จตัวนี้ผมจะไปเล่นอยู่เนี่ยดังนั้นเนี่ยสเปคขั้นต่ำเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่แต่ว่าข้อดีคือภาคเนี้เป็นเกมของ NVIDIA อย่างแท้จริงเลยนะคือมันรองรับ Multi Frame Gen รองรับ Ray Tracing รองรับ Path Tracing สำหรับ Doom ภาคนี้นั่นเองสเปคขั้นต่ำจะเป็นตัว Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ไม่กินสเปคเท่าไหร่นะแล้วก็ Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบ นะครับถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็ประมาณ ห้าพันหกร้อย หรือไม่ก็ ไอ ห้า เจ็ดสอง เนี่ยเล่นได้ แรม สิบหก กิกการ์ดจอขอเป็น rtx สองศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ หกร้อย ก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ Storage ขอ ร้อย กิกเนี่ยไม่กินสเปคเลย สเปคแนะนำ โอ เอส เป็น Windows สิบ ซี พี ยู เขาขอ Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ กับ ไอ เจ็ด สิบสองเจ็ดร้อย เค ถ้าผมเดาผมก็เดาว่าขั้นต่ำน่าจะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ไอ ห้า สิบสี่ ห้าร้อย สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ พวกนี้เล่นได้ แรม สามสิบสอง กิกการ์ดจอขอ rtx สามศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ หกพันแป พันแปดร้อย ถ้าปัจจุบันก็เพิ่ง test ห้าศูนย์หกศูนย์ ไปก็เล่นได้ชิวๆแล้ว ค่ายแดงก็ขอประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ประมาณนั้นนะครับ Storage ขอ ร้อย กิกแล้วก็แนะนำให้ใช้ NVMe เอส เอส ดี ด้วยนั่นเองนะครับ สเปคใช้ในการทดสอบเนี่ยถือว่าเป็นตัวแข็งแรงของ iHAVE เลยนะ ตัวละ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นสองพัน สเปคก็น่าสนใจ Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ Mainboard เป็น ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม การ์ดจอเป็น Palit GeForce rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ Dual แปด กิก จี ดี ดี อาร์ เจ็ด แรม สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Storage หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply หกร้อย บาท แปดสิบวัตต์ จาก Aerocool Case เป็น Gigabyte ซี หนึ่งศูนย์สอง ตัว Glass Ice ราคารับเองเหลือเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ข้อดีของคอมเครื่องนี้ สองสองเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมันใช้การ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ สเปคแบบนี้ Storage หนึ่ง เท แรม สามสิบสอง กิกในราคา สองหมื่นสองพัน เนี่ยแล้วยังได้การ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ อีกเนี่ยที่มันมี Multi Frame Gen แล้วก็พลังดิบที่มันแรงกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ ทุกประตูเนี่ยผมมองว่า ห้าศูนย์หกศูนย์ แม่งดีกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ เยอะ แล้วเปิดตัวราคาพอๆกันด้วย diff กันประมาณ ห้าหกร้อย พันหนึ่งเต็มที่แต่พลังดิบแรงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิด Frame Gen แล้วแรงกว่าอีก CUDA เยอะกว่า แล้วก็รวมถึงมันมี Multi Frame Gen อีก Multi Frame Gen โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยสามารถเปิดใน Doom ได้ด้วย แล้วก็เปิดในเกมอื่นได้ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ ห้าพัน ซีรีส์มีแต่ สี่พัน ซีรีส์ไม่มี สี่พัน ซีรีส์มีแค่ Frame Gen ทู เอ็กซ์ นะครับดังนั้นทดสอบไปแล้วนะ อันนี้คือจัดหนักจัดเต็ม Doom The Dark Age Full เอช ดี Ultra Nightmare ปรับสุดพลังดิบ ห้าศูนย์หกศูนย์ ทำได้ เจ็ดสิบ เฟรมครับ อาจจะดูไม่สูงนะ แต่ถ้าผมเพิ่มไปครับ ดี แอล เอส Frame Gen พวกกดไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม เพิ่มขึ้นมาสูงเลย คราวนี้ถ้าเราเปิด ทรี เอ็กซ์ ขึ้นมา เพราะว่า rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันเปิด Multi Frame Gen ทรี เอ็กซ์ ได้ frame rate กระโดดขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อย เฟรม อันนี้คือจบแล้ว ชนะ สี่ศูนย์ศูนย์ แล้ว ชนะขาดด้วย ยังไม่จบครับ มี โฟร์ เอ็กซ์ อีก โฟร์ เอ็กซ์ นี่ไปถึง สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เฟรม ซึ่งหมายความว่าแค่การ์ดจอ rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ ใบเดียว คุณสามารถเล่น Doom The Dark Age ได้ ใครที่ใช้จอ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สามร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ก็สบาย และเป็นเกมแบบแอคชั่นแบบเร็วๆด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจะได้เปรียบ rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็ขึ้นเยอะ และสเปคนี้ก็น่าจะเป็นสเปคขวัญใจมหาชนตัวใหม่ ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ณ วันนี้เดือนพฤษภาคมนี้คุณได้แรม สามสิบสอง กิก ใครอยากอัปเกรดไปเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ ก็ได้ Storage ไม่ต้องอัพแล้วหนึ่งเทราไบต์เพียงพอ หรือว่าใครอยากอัปเกรด ซี พี ยู ก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วผมจะบอกว่า rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ จะเป็นขวัญใจการ์ดจอมหาชน เหมือนกับยาสามัญประจำบ้าน ห้าศูนย์หกศูนย์ จะแทนที่ สี่ศูนย์หกศูนย์ ได้แบบแนบเนียนสนิท ราคาเท่ากัน พลังดิบแรงกว่า เปิด Frame Gen แรงกว่า เปิด Multi Frame Gen แรงกว่าเยอะ ประมาณนั้น และไม่ใช่แค่ Doom ที่เล่นได้ครับ เกมอื่นๆก็เล่นได้เช่นเดียวกัน ไปดูกันเลยครับ เห็นไหม work ใน rate สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน เต็มที่ สองหมื่นแปดพัน คุณจะได้ ห้าศูนย์หกศูนย์ ไปนอนก่อน แต่ถ้าคุณอยากได้แรงกว่านี้เพิ่มอีกสี่พัน เป็น ห้าศูนย์ศูนย์ Ti อยากได้แรงกว่านี้เพิ่มไป เจ็ดพัน เป็นเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ Ti แรม สิบหกกิกก็ว่ากันไป แต่ในชั่วโมงนี้ถ้าคุณเล่นเกมที่ Full เอช ดี แล้วคุณต้องการการ์ดจอที่ไม่แพงจนเกินไปนัก และสัมผัส Multi Frame Gen ได้โดยที่ไม่มี latency เพราะว่าเฟรมต้นมันสูง เล่นที่ Full เอช ดี เฟรมต้นมันสูงอยู่แล้ว ก็สบายหายห่วงประมาณนี้ ถ้าคุณอยากเล่น Doom The Dark Age rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ ผมมองว่าเพียงพอแล้วถ้าคุณเล่นที่ Full เอช ดี ส่วนใครอยากจะใช้แบบ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อันนี้ไม่ติดได้หมด ทุกอย่างไปไม่ได้ที่ iHAVECPU ครับดังนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยทั้งเครื่องทั้งเกมเลย ผมเองก็ทดสอบดูไม่ดูละเกมอื่นก็ทดสอบให้ดูละถ้าใครอยากเล่น Doom The Dark Age ถ้างบจำกัดจริงๆ ผมรับประกันเลยว่าคุณเสียเงินแค่ สองหมื่นสองพัน คุณได้รับประสบการณ์การเล่นเกมแบบ Multi Frame Gen คุณได้ลอง Multi Frame Gen โฟร์ เอ็กซ์ คุณได้ลอง ดี แอล เอส สี่ แบบเต็มระบบไม่มีกั๊ก Multi Frame Gen เหมือน สี่สิบ Series แล้ว สองหมื่นสองพัน เล่น Doom Full เอช ดี ได้ สองร้อยสี่สิบ เฟรม แบบนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรแรง เพราะสุดท้ายแล้ว rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ มีความแรงเท่ากับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti บวก Multi Frame Gen หมายความว่าถ้าเป็นสมัยก่อน ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยถูกกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ย สองพันห้าร้อย เท่ากับสมัยนี้พัฒนาขึ้นนะหมายความว่าความแรงเท่าเดิมราคาถูกลง แต่ที่เพิ่มเติมคือ Multi Frame Gen ยังไงผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่ผู้บริโภคนั่นเองครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับเครื่องนี้และสเปคขั้นต่ำสำหรับคนที่อยากเล่นเกม Doom The Dark Age ไม่กินสเปคครับ Full เอช ดี สบายชิวๆสองร้อยสี่สิบ เฟรม กับเครื่องราคาแค่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ